ซ้ายเว้ยโอบอกซ้ายซ้ายซ้ายเอลโบ
Last player standing.
เสียงเฮียอะไรคำเตือนคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาหยาบคายเล็กน้อยถึงปานกลางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สู้ไป
ระวังดันไปนะ Last player standing.
ตายแน่
มึงอะตายไม่มีไม่มีซ้ายหมดเลยฐานแล้ววะมึงหลับปะเนี่ย
หลัง
ใต้ซ้าย
ไอ้เหี้ยดำยิงกูไม่โดน
One enemy remaining.
Happy New Year พ่อเงียบจังวะ
อืมไปถึงที่
เงียบแบบ
หันมาดู มาดูจอนี้ไหม
ทำเหี้ยอะไรอะหนอ
เห็นทุกคนเดินวนอยู่นะ
ดวงดาวดวงดาว
เห็นไหม
โอ้ย
เฮ้ยเยี่ยมมากเร็วนะ
อันเปิดด้วย
Right here.
ไม่ใช่ดูกู
กูเป็นเตี๋ยไว้เดี๋ยวหันไปก่อนไว้เฮ้ย
That's simple.
What do you want?
คนหนึ่งดูศัตรูคนหนึ่งปัญญาอ่อน
Last player standing.
มาเก็ตมาเก็ต
กูทำยังไงดีวะเนี่ย
อุ้ยอ่ะ
One enemy remaining.
ปัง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 
Left. One enemy remaining.
เฮ้ยเกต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 
นี่ก็ได้ก็ได้โอ้
Spike down C.
ไอ้แบบไว้ไอ้เหี้ยให้แม่งตายให้แม่งให้แม่งแห้งตายไป
อ้าวแล้วมึงโสดเฉย
เออให้มันแห้งไอ้นายไอ้นายทำเหี้ยอะไรโง่ๆทำไมวะโอ้ยเหลือจะเชื่อ
อย่าทักดิอย่าทัก
อะไรมึง
จริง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 
มาแน่มาแน่
มานี่
ขวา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 
ขวาแล้วขวาแล้ว
ไอ้ควายนั่นศพนั่นศพโอ้โอ้ยเอาเอ็ดได้ปะล่ะเอ็ดได้ปะล่ะ
เอ็ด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 
ปังปังโอ้โหดินแพ้
You are my sunshine, my only sunshine.
Thirty seconds left.
ในซ้ายในซ้ายในซ้าย
Last player standing.
ใส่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 
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เป็นเหี้ย
อุ้ยเหี้ยผีหลอกไอ้สัส
You are my sunshine.
ตายตายปุ้ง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 
ยังไงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงยังไม่ศพสุดท้ายหรือแบบมึงจะฆ่ามันทั้งหมดอะนะ
กลายเป็นศพ
I've got your trail.
ยิงให้ยิงให้ยิงให้นั่นน่ะ ยิงให้ทุกตัว ตัวที่ว่าไอ้พวกมัน ไอ้พวก ผิดคนไล่เฮียผิดคนไล่กูผิดคน
โอ๊ยติดอะไรวะเนี่ย
ไอ้นายบอก
ติดอะไรไว้
วางเอแล้วไอ้นายวางเอแล้ว
เมื่อไหร่นายจะเปิดเป้าไว้
Spike planted.
มันยังไม่วิกฤต
โอ้ยวิกฤตแล้วสมองมึงอะ
มาแล้วหลังมึง
Player standing.
ข้างบนบิกข้างบนบิก
ร้อยหนึ่งแชมเบอร์ร้อย
ร้อยหนึ่งแชมเบอร์
มีทางเดินเว้ย
หนึ่ง เอกครับ
โอ้ไม่
ห่วยเสียงกลางเสียงกลาง
กูเสียว
ข้าพเจ้ามีนามว่าไร้นาม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเก็บเก็บแม่งให้หมดเก็บแม่งให้หมดเก็บแม่งให้หมด
Watch them run. I have the
โอ้ยแปลกเกิน โอ้ยตามมันดิตามมันดิแพนตามตาม
ตามเลยตามเลยตามเลยภูมิตามเลยตามเลย
เนี่ยตามแล้วก็แยกกันตายเนี่ยทีเนี้ยโอ้ย เหลือเชื่อแล้ว
ตายคนแรก
Last player standing.
รู้ทั้งรู้
เดี๋ยวภูมิเห็นมัน
เฮ้ยมีมีมีไอ้แพน ไอ้แพน
เฮ้ยมีเอามีจริงเหรอ
มีไอ้เหี้ย บอยยังไงอะ
วอลขึ้นไปธรรมดาแค่อยากให้วอลมันออกมามาก
ใช่ไหม
Push.
ลงมาทำ
เฮ้ยกูว่ากระโดดแปลกๆว่ะ
แต่จริง
เฮ้ยบูมบูมแล้วแพนกูแล้ว
เฮียเฮ้ยกดเทียเลย
Spike planted.
เฮ้ย Mission Impossible เออไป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 เยี่ยม Mission Impossible
Player
แปดสิบแปดสิบแปดสิบ รอมันขึ้นอีกรอบ เข้าหัวด้วยเข้าหัวด้วยภูมิทำได้เปล่าแบบเนี้ย